Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกับ Allaroundmazone อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox อัลบั้มEscape นะคะหรือ Escape ของ NCT Dream นะคะ ถ้ามันเสียงดังยังไงต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก คือแต่ถ้าเราไม่อัดคลิปตอนนี้ก็คือไม่รู้จะอัดตอนไหนแล้วนะคะ คือจริงๆเราได้มีการ อัดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วกับการ unbox อัลบั้มอันนี้นะคะ but เราอัดตอนก่อนไปคอนเสิร์ตประมาณ 20 นาทีกับการแกะ photobook 2 เล่มนี้ แต่ปรากฏว่า เราขี้เกียจตัดต่อ เราขี้เกียจย้ายคลิปจากโทรศัพท์เข้า MacBook เราขี้เกียจทำทุกอย่างเลย แล้วมันจะไปคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องแบ่งพื้นที่ว่างในโทรศัพท์ให้พอสำหรับอัดคลิปใช่ไหมคะ แล้วก็เลยลบคลิป unbox นั้นทิ้งไปเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ก็ได้แต่ ทำใจแล้วตอนนี้ก็คิดถึงน้องดรีมมากก็เลยแล้วก็ไม่มีคอนเทนต์แกะอัลบั้มให้ทุกคนดูด้วย เราก็เลยไปทำการสั่งซื้อใน Shopee มา อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ย จะได้ เห็นกับการแกะอัลบั้ม React แล้วก็อย่างรอบก่อนเนี่ยเราสั่งไปเป็น2อัลบั้มก็เป็น photobook อย่างเดียว แต่รอบนี้ก็จะมีอัลบั้มหลายเวอร์ชันมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยอันก่อนเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ อย่างอันนี้อัลบั้มนี้ ก็จะได้ใครเนี่ย การ์ดเกิดหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคน <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าได้ใครนะคะ แต่จำเหมือนจะจำได้ลางๆว่าเป็น G2 นะ เหมือนจำได้ลางๆว่าเป็น G2 ประมาณนี้นะคะ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มแกะอัลบั้มกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าย หยิบโดนของอะไรหรือเปล่าไม่รู้แล้วคือสภาพกล่องอะ แกส่งของให้เราดีๆหน่อยไม่ได้หรอ อันนี้ไม่ได้โทษร้านนะคะ แบบขนส่งอะทุกคนดูสภาพกล่องแบบบูบี้มากเลยอะ คือถ้าร้านไม่ bubble มายังไงอัลบั้มก็แตกก็แหกอะค่ะ นี่มีนี้ด้วย S มินิแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม แกะไอ้พวกนี้กันก่อนเลย ว้ายน้องขาดไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ อันนี้เป็น อันนี้เวอร์ เรียกว่าอะไรไม่รู้อะคือก่อนไปคอนอะเราไม่ซื้อของอะไรพวกนี้เลย เพราะรู้สึกว่าเราเอาเงินไปคอนดีกว่านะคะ แต่พอหลังจากจบคอนเสิร์ตปุ๊บ มันก็ได้ซื้อมา Qr ver เดี๋ยว อันนี้คงไม่ใช่ของก๊อปใช่ไหมอะของแท้ปะ น่าจะของแท้ละมั้งทุกคนแบบไม่เคยเห็นนะแต่รู้ว่ามีอันนี้แต่แบบมันดูกองแกงกองแกงอะแต่มันเป็นเราซื้อบ้องทรายมาทุกคน มันก็คงแต่อย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เป็น S นี้นะคะ แล้วก็ ขอแกะชิ้นเล็กก่อน อันนี้น่าจะเป็นของแถม เฮ้ย มันน่าจะไม่ใช่ของแถมอะ มันน่าจะเป็นของสิทธิพิเศษที่เราสั่งคู่ไปกับอัลบั้มมั้งทุกคน ห<laughs> รือว่าวะ ได้ใครมาบ้างเนี่ย มาร์คกับเชลเลอร์ น่าจะเป็นการ์ดพิเศษนะทุกคน แล้วก็โอ๊ย ว้าย แล้วก็ได้เป็น นาแจมินมานะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้ก็มาดูในส่วนของ photobook กันดีกว่า คลิปนี้จะพยายามไม่ให้นานมาก เพราะตอนรอบนั้นนะแค่แกะ photobook 2เล่มอะ20 นาทีมันแบบ เกินไป คือคนจะมาฟังเราเว่นเวอร์พัฒนา 20 นาทีก็ นะ อ่ะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากเล่มไหนก่อนดี คือต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่บางทีเราถ่ายไปเลยอะเราไม่ได้มาโฟกัสกล้องมาก ก็ไม่รู้ว่าคลิปในมันจะไปโผล่มาเป็นยังไงนะคะ เช่นการเวลาเราเปิดภาพใน photobook ให้ดูเนาะ อยากลุ้น photobook ก่อนอะทุกคน ขออนุญาตแกะเลยก็แล้วกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวขึ้นเวอร์ชันไว้ให้แล้วกัน คือต้องบอกก่อนว่าพอ ช่วงเก็บเงินไปคอนอะไม่ได้ตามเก็บอะไรเลย แม้แต่ photocard ที่เป็นสิ่งที่รักมากๆก็แล้วแต่ ไม่ได้ตามเก็บเลยแบบ จริงๆอะไม่ได้เก็บเลย ไอ้ที่ลุ้นอยู่ไหนอะเดี๋ยวเรามาลุ้นก่อนเลยดีกว่า อันนี้เป็นโปสพับนะคะโปสพับเป็นไง โปสพับค่ะทุกคนนี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ สวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นตัวโปสก็เป็นโปสการ์ดเหมือนกันแต่เป็นแบบฉีกได้นะคะ มาร์คเหมือนจิน เจโน่ แฮชานเจมิน เชลเลอร์จีซองนะคะ ด้านหลังก็เป็นรูปเดียวกันเลย แต่แค่เป็นเหมือนแบบขาวดำนะคะ เป็นแบบ black and white สวย แล้วก็ยังไม่เห็นนะ อันนี้ว้ายไม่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 เรายังไม่ดูเราหลับตาอยู่ อันนี้เป็นเหล่าสติกเกอร์นะคะ นี่สติกเกอร์ อันนี้คือสติกเกอร์ อุ๊ย ไม่ อันนี้คือ photocard อ่ะ อันนี้คือซีดีนะคะ ซีดีมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอา อยู่หน้าไหนแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็สติกเกอร์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคนเราหลับตาอยู่ ไม่เห็นว่าได้ใคร 3 2 1 เจมิน ทุกคนเราได้เจมินแหละ <laughs> ถือว่ามีความคละไปบ้างนะคะ เพราะเราก็เหมือนได้จีซอง หรือเปล่านะ ก็ได้เป็นเจมินนะคะ นี่เจมินรักมาก โอเค ของในอัลบั้มหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ดูว่า ใน photobook นี้มีรูปภาพอะไรบ้าง ขอไปแบบเร็วๆนะคะ แล้วไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นด้วยแบบเห็นไหมเนี่ย เพราะว่า photobook เนี่ยมันค่อนข้างเป็นสีดำแล้วแบบกล้องของเรามันไม่ค่อยถูกกับสีดำอะทุกคน พอมาเห็นสีดำปุ๊บมันจะแบบชอบเร่งแสงเอยอะไรเอยมันทำให้ดูไม่ค่อยสวยแบบนี้นะคะ หล่อมาก เนี่ยหล่อมาก วายมาร์คมิน ที่สุด ที่สุด คิดถึงอินซูนมากเลยอ่ะไอพวกซาแซงมาทำให้ชีวิตคนแบบ พลิกผันไปได้เยอะเลย เฮ้ยจีโน่นะคะ ว้าย คืออยากจะบอกว่าจริงๆมาร์คก็เป็นอีกคนที่เป็น main เรานะแต่แบบอันเนี้ยหลงรักมาร์คด้วยความที่เขาแบบจะพูดยังไงด้วยสเปคไหมเหมือนมาร์คค่อนข้างตรงสเปคเลยอะ เจโน่เจโน่หล่อมากทุกคน ตายตายตายมาร์คกับเจโน่อยู่ด้วยกันมันแล้วก็แบบ ที่สุดเลยเว้ยแก เลิศเยี่ยมแจมิน มาร์คหล่อจริง ชอบประทับใจ เซตนี้น่าจะเป็นเซตเดียวกับรูปใน โปสพับนะคะทุกคนแบบเลิศ ประทับใจ คือหลังจากไปคอนเสิร์ตอยากจะบอกว่าด้วยความที่น้องดรีมเอาเพลงB-side มาเขาเรียกว่าไงเล่นในคอนเสิร์ตอะเรากลับมาฟังเพลง B-side เยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเพลงในอัลบั้มมันเพราะมากโดยยิ่งในเฉพาะอัลบั้ม Escape อะเอ้ยเราชอบใน Escape ในอัลบั้ม Escape อันนี้คือแบบมัน ถูกต้องที่สุด I Can Feel Anything แล้วก็เลิศ ศิลปินก็เลิศค่ะ Smoothie ก็เลิศนะคะ Box ก็เลิศ <laughs> เราก็อวยทุกเพลงแหละเพราะว่าอัลบั้มเนี้ยเพลงดีจริง มาร์ครูปเนี้ยดีดีไปหมดเลยอะทุกคน สุดๆวาย เปียเจโน่เปียเชอร์ เลิศอ่ะทุกคน น้องกลัดเค้กที่ไม่ได้ไปต่อในคอนเสิร์ตนะคะอโนถูกต้อง หล่ออ่ะหล่อมากทุกคน คือจริงๆอยากจะอวยให้มากกว่านี้แต่เรามองว่าคลิปนานไปอ่ะ <laughs> เราต้องมานั่งตัดต่อนานแล้วคนดูก็จะเบื่อด้วย เลิศจริงเธอพวกเธอนี่มันเลิศจริงๆอัลบั้มเนี่ยค่ะก็เหมือนปั๊มนูน 3D ด้วยนะแบบ texture สัมผัสมันเลิศมากนะคะ อัลบั้มเวอร์นี้เราได้การ์ดเป็น แจมินนะคะเป็นพี่แจมินเป็นน้องแจมิน แล้วแต่ว่าโพไหนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ photobook ต่อไปเลย มาสู่กันที่ photobook อันถัดมานะคะ แต่คอนเซ็ปต์ของอัลบั้มเนี้ยซื้อได้อย่างมากมันใหญ่มากหนามาก ไว้ คุณพี่จะโผล่มาเลยไม่ได้ เนี่ยทุกคนคอนเซปต์บั้มเนี่ยสวย คือเชื่อว่าทุกคนอาจจะไปดูหลายๆช่องมาแล้วแต่เราก็อยากอวยรูปนี้ต้องได้อยู่บนฝาผนังห้องเราเป็นวอลเปเปอร์ที่ มันสวยมากอะทุกคนประทับจิตประทับใจ เดี๋ยวนะเราขอ ไม่สลับตาอยู่อันนี้เป็นซีดีนะคะก็ จะเป็นแบบนี้ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็ เฮ้ย มันคืออะไรล่ะเนี่ย อ๋อ <laughs> มันคือรูปที่เอาไว้ลอยได้เหรอ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้ได้เป็นมาร์กนะคะ แล้วอ้าว ขาดไปแล้วอะหลุดไปแล้วอะเฮ้ย ทำไมอันนี้รู้สึกว่ารอบก่อนไม่มีอะ อันนี้เป็นอินจุนเจโน่ เอาใหม่จะไม่เห็น เป็นอินจุน เจโน่นะคะ แฮชาน แจมิน เฉินเลอร์ แล้วก็จีซอง เดี๋ยวขออนุญาต แบบสักครู่หนึ่ง อ๋อ ก็มีนี่ ฉันหลอน <laughs> ฉันหลอน หลอนเองนะคะทุกคน หล่อมาก นวลหล่อมาก นะคะ แล้วก็ มีด้ายแดงนะคะน่าจริงๆคิดว่าน่าจะเอาไว้ร้อยตัวนี้แหละ หรือผูกข้อมือก็ได้ แล้วแต่ใจทุกคนศรัทธาเลย เดี๋ยวนะ ทุกคน ดีใจอ่ะ ในที่สุดก็แกะได้เจโน่ หลังจากไม่ได้แกะได้เจโน่มานานมากแบบมาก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 นะคะ คือที่แกะได้เจโน่เองเนี่ย ล่าสุด <laughs> น่าจะเป็นอัลบั้ม เดี๋ยวนะ ลืม เฮ้ยทุกคน ลืมไปเลยอะ เดี๋ยวนะ ขอนึกชื่ออัลบั้มก่อน Glitch Mode ตั้งแต่อัลบั้ม Glitch Mode นะทุกคน นี่ดูสิโน่แลบลิ้นหน้าแบะ คือแบบ กรีดจริงอะ คือติดมากับสติกเกอร์นะคะ นี่ก็มีสติกเกอร์ผีเสื้อ สติกเกอร์นี้โอ้น้องเอ้ยไม่ได้ อันนี้รักเท่าชีวิตเลยเนี่ย คือดวงไม่ค่อยผูกกับเมนเท่าไหร่เลยทุกคน เราเป็นคนดวงกุด ดวงจุจูนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ก็ขอแวะอวยอีกรอบได้ไหมอะแบบรักรักรักเจโน่นะ คือ ดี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 เลิศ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  มาดู ด้วยความที่อัลบั้มเนี้ยค่อนข้างเป็นสีดำก็ต้องขออภัยเรื่องแบบไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะปรับสีให้ไหมนะคะ คอนเซ็ปต์เนี้ยชอบมากอะ ชอบสุดๆเฮชานรูปนั้นหล่อมาก แล้วจริงๆเราอาจจะชอบคอนเซ็ปต์ dark dark หรือเปล่าแบบที่มันติดหม่นแต่แบบเศร้าๆนิดนึงอะ แกก็หล่อเกิน เห็นแค่ดังเห็นแค่จมูกก็แบบ concept art รอบเนี้ยดีมาก โน่โดนเด็ดปีก อินจุนน่ารักอ่ะ อินจุนสวยอ่ะ เป็นแบบ ยายตะเล็กอินจุน มาก็หล่อเกิน แจมิน เนี่ยเจโน่คอนเซ็ปต์แบบดีมากมากอะประทับใจ จริงๆ ถ้าทำให้ NCT Dream อะมี story ไปเลยอะเราว่า work มากนะ เหมือน EXO หรือเหมือนแบบ Red Velvet อะทุกคนแบบโน่หล่ออะว้ายอันนี้เหมือนเซตแบบ ID Photo อะเลิศเกิน เลิศเกิน แบบชอบชอบมากว้ายคือพี่รักโน่นะพี่รักเจโน่มากมากเลย พูดแล้วก็คิดถึงอยากไปคอนเสิร์ตอีกแหละ คอนเซ็ปต์ดีมากอะแล้วคืออัลบั้มเนี้ยเราชอบมากเพราะว่าเนื้อสัมผัสมันแบบนุ่มอะนุ่มอะอุ้ยติดลายนิ้วมือมาเลยนุ่มอุ้ยถ้าใครมือใครมีเหงื่อนี่ไม่ได้เลยนะอัลบั้มแบบนุ่มมากจริงๆนะคะ ย้ำอีกรอบอัลบั้มเวอร์นี้ <laughs> ผมแกะได้เจโน่แหละ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ S mini แล้วก็ QR กันเลยนะคะ นี่ ขอเริ่มที่ QR ก่อนก็แล้วกันนะคะ ขออนุญาต คือไปหาซื้อที่มันเป็นบั้มเต็มพร้อมส่งตอนนี้ก็ไม่เจอแล้วอะไปเจอส่วนใหญ่ร้านใน Shopee ก็เป็นแบบทรายอัลบั้มหมดแล้ว ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่ายังไงด้วยจำรายละเอียดไม่ได้แล้ว เคยสั่งตอน ISTJ มาอยู่ นี่ก็คือ QR ใช่ปะใช่ไหมบัสทำไมมันดูบางลงแล้วดูไม่ค่อยสวย ไม่แน่ใจหรือเราได้ของปลอมมาทุกคน เอาเฉลยเลยเหรอ คืออะไรไม่รู้ว่า P1 ว้ายยายได้อินจุนล่ะ แบบผมม่วงสวยมากแบบ my queen สุดๆ อันนี้ได้ก็ได้อินจูนนะคะ แต่ที่เหลือก็เป็นการ์ดอันนี้แหละ มาร์คอินจูนเจโน่แฮชาน เจมินเชลเลอร์ จีซองนะคะ แล้วก็เป็นรูปรวม นี่ แบบนี้เลย น่ารักอ่ะ คือเนี่ยเราชอบแบบ ไม่ค่อยรู้ step การแกะกล่องหรือพวกแกะอัลบั้มอะลุ้นการ์ดไม่ค่อยเก่งเลยอะ <laughs> เมื่อกี้เปิดมาก็อยู่เงี้ยก็ทนโทษนะคะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร สนุกสนุกนะคะบ้านนี้เอ้ยเดี๋ยวเอาน้องอินจุนขึ้นก่อน นี่ก็ได้อินจุนนะคะ แล้วก็อัลบั้มสุดท้ายของ Dreamscape นะคะ สั่งปกเจโน่มาก็คาดหวังว่าจะได้เจโน่นะ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ เป็นตัว S mini นะคะ มันก็เป็นแผ่นไอตัวที่เอาไป tap กับโทรศัพท์แล้วมันจะเปิดไปยังอัลบั้มเพลงนะคะ เราสามารถฟังเพลงผ่านอันนี้ได้ ห้อยเป็นพวงกุญแจตกแต่งสวยๆก็ได้นะคะ อ่ะ ประเด็นคือการ์ดอยู่ในนี้ อันแน่ฮันแน่ ขอหนึ่ง สองสามสี่อุ๊ยอุ๊ย ยังไม่เห็นด้วย อื้อหือ หนึ่ง มาร์คหล่อมาก คือรอบนี้กับการได้การ์ดเนี่ยไม่เสียใจเลยนะ เพราะแบบเหมือนจะเป็นเมนแล้วหลายๆคนที่โผล่ออกมา ไม่ว่าจะได้น้องดรีมคนไหนก็แบบไม่เสียใจเลยทุกคน แบบเนี่ยดีอ่ะดีอะแกมันดีมากอ่ะ เฮ้ยเลิศเลิศเกินไปละ เดี๋ยวการ์ดเราจะแยกเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็เก็บให้เรียบร้อย ก็ อุ๊ยลืม เอานี้ใส่ไปก่อน โดย S mini ได้มาร์คนะคะ ก็ คอนเทนต์นี้ก็แบบสั้นๆเบาๆพอ ซึ่งสั้นๆเนี่ยไม่รู้ว่าสั้นแค่ไหนด้วยซ้ำนะ ก็แต่ก็วันนี้ก็ photobook 2อัลบั้มได้ใครบ้างเอ่ย นะคะ ก็ สรุปรวมให้สั้นๆละกัน ได้เจโน่ กับ แจมินนะคะ S mini ได้มาร์คแล้วก็ตัวQR ตัว QR ก็ถือว่าได้อินจุงนะคะ ก็ไม่ซ้ำเลยดีใจมาก อย่างน้อยเนี่ยทุกครั้งที่แกะอัลบั้มแค่เจโน่มาหา1ใบก็ประทับใจมากๆแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดพิเศษนะคะ ที่เหมือนสั่งควบคู่กับ fansign แล้วจะได้สิทธิประโยชน์มามั้งคะ ก็ได้แจมินเซลเลอร์ แล้วก็เป็นเซลเลอร์กับมาร์คนะคะ วันนี้ ก็ต้องจบจริงๆแล้วนะคะ ก็ยังไงถ้ามีโอกาสก็จะได้มาตัดคลิปให้ดูเรื่อยๆ ถ้าไม่ติดภาระงานที่มันหนักหนาสาหัสเกินไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย